ทำอะไรคะ เล่นเหนื่อยขอพักก่อนเนาะ เล่นเหนื่อยขอพักก่อนเนาะ เล่นเหนื่อยขอพักก่อน เหนื่อยแล้ว ขอพักก่อนเหนื่อยไหนไหน เหนื่อยขอพักก่อนนะ เหนื่อยแล้วครับ เหนื่อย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  ดูชิไหนไหนขอเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ยังไม่กวนละโอเค ไหน ไหนไหนโอ้โห โอ้โห